ม้วนใส่ผักบุ้งลวกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ พ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องมาดามพาชิมค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะคะ พี่น้องค่ะ เต้าหู้เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆนะคะ อันนี้คือน้ำปลาร้านัวๆของเรานะคะ พี่น้อง เทเลยนะคะ เต้าหู้ก็จะโรยพริกป่นอีกรอบหนึ่งนะคะ แดงมาก ผักของเฮาก็สิมีผักขานะคะ มีถั่ว แล้วก็มีผักบุ้งลวกนะคะ พี่น้อง มา มาค่ะ โรยอันนี้ลงไปนะคะ เฮาก็สิซาวใส่กันโลด ขออนุญาตใส่มือนะคะ พี่น้อง เราก็จะซาวใส่กันเลยนะคะ ป๊าด พี่น้องค่ะ เบิ่งนะ พริกกะแดง นี่กะโลดพี่น้อง คำใหญ่ๆใส่ไป ม้วนใส่ผักบุ้งลวกนะคะ เผ็ดมาก เต้าหู้ไม่ได้พริกพี่น้อง ขนมจีน 1 โลนะคะพี่น้อง นัวค่ะพี่น้องค่ะ กินยามเช้านะคะ อยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง เสียงนกเสียงกาก็จะเสียงดังแหน่นิดนึงนะคะ สักขางามงามพี่น้อง นัวแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เสียงนกยามเช้าคุยกันจ๊ะๆ จ๊ะๆ นะคะพี่น้อง เมนูนี้ก็กินยามใดก็บ่เคยผิดหวังนะคะพี่น้อง แซ่บตลอดเวนะคะ ใส่ผักได้หลายเนาะพี่น้อง แต่มื้อนี้เต้าหู้ปรุงเผ็ดโพด ปิดปากปิดคำพี่น้อง ปรุงเผ็ดแฮง สุดยอดมากพี่น้องคะ ปากบานเลย เผ็ดแฮง มองไงพี่น้อง ปากแดงเผ็ดแฮง สุดยอดมากค่ะเมนูเนี่ย โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้กินคำใหญ่ตัดสวดก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เต้าหู้เฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆ ไปแหน่เด้อค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้พอส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ